EP 2 หลังจากลงน้องกบครบ 1 สัปดาห์ พัฒนาการของน้องกบนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ น้องเริ่มกินเก่งขึ้นนะคะ ลงกบครบ 1 สัปดาห์นะคะ ให้อาหารกบไปเกือบ 2 กิโลนะคะ ทุกคนน้องกินเยอะอยู่นะ วันนี้นะคะ เรามาให้อาหารเจ้ากบกันนะคะ เราจะให้อาหารเจ้ากบนะคะ ทุกๆ 4 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็คือเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็ประมาณ 4 ครั้งนะคะ ถ้าให้อาหารน้องไม่ทันนะคะ น้องก็จะกินกันนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องให้อาหารน้องให้อิ่มนะคะ แล้วก็ให้อาหารให้ตรงเวลาด้วยนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินกันของเจ้ากบนะคะ ทุกคนที่เห็นน้ำขุ่นๆนะคะ เป็นน้ำของขี้กบนะคะ แล้วก็ที่ฝนตกลงมาเมื่อคืนด้วยนะคะ ก็เลยน้ำก็เลยขุ่นนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะ จะปล่อยน้ำออกนะคะ จะล้างบ่ออีกครั้งนะคะ เพื่อให้บ่อนะคะ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ น้องจะได้โตเร็วๆเนาะน้องจะได้ไม่กินขี้ตัวเองนะคะ ค่ะเราก็จะปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของบ่อน้ำกบนะคะ ปรับจนกว่าจะถูกใจผู้เลี้ยงนะคะ แล้วก็ถูกใจน้องกบด้วยนะคะ เอ๊ะยังไงถูกใจน้องกบวาซานเดี๋ยวรอให้เจ้ากบโตกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ ก็คงจะจับแยกนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เพื่อลดปัญหาการกินกันด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอให้น้องกบนะคะโตกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะเราจะลองให้อาหารลดต้นทุนดูนะคะ ว่าน้องจะกินไหมนะคะ มาติดตามชม EP ที่ 3 นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย